โอ้กว่าจะได้มาหายากเหลือเกินเฟืองแคริเออร์ มันเก่ามันมันรูดไหม้หมดเลย กว่าจะได้มาสองอาทิตย์ ปัญหาคือรุ่นนี้จะบอกเห็นไหมหน้าตามันจะคล้ายๆกัน แต่ไม่เหมือนกันนะ มันจะมีสี่เกียร์กับห้าเกียร์ เอ่อ เอาไปใส่กันได้ไหมสี่เกียร์ห้าเกียร์ใส่ได้แต่ใช้ไม่ได้ วิ่งได้ปกติแต่ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้คือว่ามันจะมีพอถ้าว่าเป็นเกียร์รุ่นที่ห้าเกียร์อย่างตัวเนี้ยห้าเกียร์ลูกเนี้ยห้าเกียร์มีห้าเกียร์ แต่ที่ได้มาคือสี่เกียร์ สี่เกียร์มันมันมันแตกต่างตรงไหนตรงนี้ คือนี่ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ นี่สี่เกียร์เลขสี่ นี่ห้าเกียร์เลขห้านะ ความแตกต่างมันก็อย่างนี้ ดูนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืม นะ ปึ๊บอ่าเอาจ้ะเอาตัวนี้เอาสี่เกียร์นะ สี่เกียร์หมุน ปึ๊บ อ่ะเอาไปนี้หนึ่งรอบหนึ่งรอบอันนี้อยู่นี่ ห้าเกียร์ หนึ่งรอบ อยู่นี่ อันนี้ก็อยู่นี่มันจะไม่หนีกันใช่ไหม อ่ะ สองรอบ สองรอบนะ อันนี้ใหม่อีกรอบ สองรอบ อันนี้อยู่นี่ห้าเกียร์อยู่นี่ อันนี้ก็อยู่นี่มันจะไม่แตกกันอ่ะใหม่สองรอบนะ สามรอบ สามรอบ สามรอบนะ สามรอบ อันนี้แค่นี้สี่เกียร์ห้าเกียร์มานี่ อ่ะสี่รอบ ปึ๊บสี่รอบอยู่นี่ อันนี้สี่รอบสิ ปึ๊บ ครึ่งกลางเลยนะสี่รอบ สี่รอบอันนี้อยู่นี่สี่เกียร์ ห้ารอบ ห้ารอบ แนวนี้ห้ารอบอันนี้อยู่นี่ อันนี้อยู่นี่ อันนี้มานี่ ห้ารอบห้ารอบเท่ากันตรงนี้ห้ารอบเท่ากันแต่นี่อยู่นี่อันนี้อยู่นี่นะ พอหกรอบ ปั๊บ อืมหกรอบ หกรอบ หกรอบ ปั๊บ อันนี้มาแค่นี้ แต่ตัวนี้มานี่ นะ แล้วรอบมันเร็วขึ้นเร็วขึ้นเยอะขึ้นมันก็เพี้ยนไปเยอะเพี้ยนเยอะมันจะขึ้นโค้ดหนึ่งเจ็ดหกหก คือเซ็นเซอร์ความเร็ว output กับโค้ดหนึ่งเจ็ดแปดสามคืออัตราทดเกียร์ห้าไม่ถูกต้อง ถ้าใส่สลับกันแล้วนะถ้าเอาสี่เกียร์มาใส่รุ่นห้าเกียร์ แต่ยังไม่เคยเจอที่เอาเอารุ่นห้าเกียร์ไปใส่สี่เกียร์มันอาจจะอืดมั้งแต่ว่าถ้าเอาสี่เกียร์มาใส่ห้าเกียร์ โค้ดหนึ่งเจ็ดหกหกกับหนึ่งเจ็ดแปดสามจะปึ้งขึ้นมาทันทีเกียร์ห้ากระตุกตึ้ง นะแล้วไฟไฟเอตัว N ก็จะพริบปั๊บปั๊บปั๊บของปาเจโร่นะรุ่นนี้ เนี่ยมันสำคัญเนี่ยต้องดูเกียร์ด้วยว่าที่ถามว่ากี่เกียร์นอกนั้นเหมือนกันหมดทุกอย่างเหมือนกดตัวนี้ก็เหมือน เหมือนกันหมดผิดแค่เนี่ยผิดแค่ตัวเนี้ย ตัวนี้ ตัวสี่เกียร์จะเล็กกว่าห้าเกียร์ห้าเกียร์จะใหญ่กว่า ห้าเกียร์ อ่ะ เนี่ยนี่ห้าเกียร์อันนี้สี่เกียร์ เนี่ยนอกนั้นเท่ากันหมดทุกอย่างเท่ากันหมด อ่าจะผิดก็ได้เฟืองไอ้เฟืองตัวนี้ไอ้ตัวห้าเกียร์จะเล็กกว่าไอ้สี่เกียร์จะใหญ่กว่าหน่อย ห้าเกียร์จะเล็กกว่า สี่เกียร์จะใหญ่กว่า แต่ตัวนี้สี่เกียร์จะเล็กกว่า อ่านี่นี่สี่เกียร์สี่เกียร์จะเล็กกว่า ห้าเกียร์ใหญ่กว่า เอาห้าเกียร์ไปใส่สี่เกียร์ เอาสี่เกียร์มาใส่ห้าเกียร์ได้มันหลวมเออแต่เอาห้าเกียร์ไปใส่สี่เกียร์ใส่ไม่เข้า เนี่ยที่รอของมันรอนี่มันช้ามันห้าเกียร์โอ้โหหาของยากมากเลย ของมันมันสี่เกียร์มันได้แต่สี่เกียร์มันใส่มันมันใส่มันวิ่งได้แต่ว่าไฟมันจะโชว์มันเกียร์ห้ามันจะกระตุกก็เหมือนก็ใช้ไม่ได้แหละ มันจะขึ้นจึงเกียร์หกตัวเองกระพริบปั๊บปั๊บเลยอัตราทดเกียร์ห้าไม่ถูกต้อง อ่าของเพิ่งมาถึงเพิ่งได้มา ก็เดี๋ยวละอันนี้ก็เนี่ยก็มาคัดมันกองเกิงชุดซ่อมเปลี่ยนหมดละชุดซ่อมเปลี่ยนล้อละ ก็เดี๋ยวรอรอเฟืองตรงนี้แหละเฟืองนี้มาก็ประกอบเสร็จละ อ่ะวันนี้ก็โอเคได้เลิกประกอบที่โอ้โหสองอาทิตย์แล้วอะรอของรอที่เดียวมันมันไม่หายากมาก ลูกกี่ตัวกี่ตัวในถังเต้มันเนี่ยรูเนี่ยที่มันรูดเนี่ยเนี่ยเนี่ยเต็มเนี่ย เนี่ย ไหม้หมด ต้องสังเกตดีๆ ถ้ามีการกระตุกตึกที่เกียร์กระตุกตรงศูนย์มากเขาบอกให้เปลี่ยนเนื้อหาเปลี่ยนต้องดูนะเวลาจะเปลี่ยนต้องดูแล้วว่ามันเป็นเป็นรุ่นสี่เกียร์หรือห้าเกียร์แต่กระตุกกระตุกไฟโชว์กระตุกเกียร์ห้าเกียร์ห้ากระตุกตึ้งอะไรเนี่ยคือตัวนี้แหละตัวนี้ควบคุมเกียร์สามเกียร์ห้าเกียร์ถอย ถอยหลังด้วยเกียร์หนึ่งด้วยมั้ง พอมันชุดเพลาเดียวตลอดแนวต้องดูด้วยการกระตุกปึ้งปึ้งมาบางทีอาจจะมีเศษเหล็กเข้าไปขัดแค่นี้ แค่ขัดนิดเดียวตึ๊บนิดเดียวมันหมุนสะดุดนิดเดียวปุ๊บอัตราทดไม่ถูกต้องเลยปึ้งขึ้นมาทีเลย เนี่ยเนี่ยเศษเหล็กเข้ามาขัดไม่ได้มันต้องหมุนคล่องมันต้องลื่นปื้นเลยมันต้องงี้ตรงนี้เลย เนี่ยมันต้องหมุนแบบไม่ให้มีการขัดมือหมุนไม่ให้ขัด อย่างเงี้ยใส่แต่ตัวเนี้ยใส่ได้ทั้งคู่สี่เกียร์ก็ใส่ได้ห้าเกียร์ก็ใส่ได้ตัวที่รูดบ่อยๆตัวเนี้ย เป็นบ่อย แต่มันผิดกับตรงนี้แล้วก็ย้ายให้ตรงนี้นี่ ต้องลื่น อันนี้ครอบใส่ แล้วตัวนี้จะตามมาตัวนี้ก็ใส่ก็ได้ เนี่ยต้องหมุน อ่ะ เข้าได้ เข้าได้เอาเข้าสี่เกียร์เพราะตัวนี้มันของสี่เกียร์อยู่แล้ว เราหาไม่ได้เราเราตัวนี้ไม่มีหาทั้งลูกไปทั้งตัวไม่ได้ไม่มีของ ต้องมา คาเท้างา เนี่ยเนี่ย อันนี้ได้แบบนี้ แต่มันใส่ไม่ได้ไม่สี่เกียร์ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเป๊ะๆเลยขนาดเท่ากันหมดใส่กันได้หมดแต่ว่าอัตราทดรอบไม่ถูกต้องไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง ใส่กันได้แต่อัตราทดรอบไม่ได้กันห้าเกียร์จะรอบมันจัดกว่า เนี่ย เราก็หาตัวนี้มีแค่นี้ไงก็เลยต้องเอาตัวเนี้ยชุดเนี้ยมาใส่นี่ อันนี้ได้แค่นี้ เพราะอันเก่ามันมันรูดอันเก่านี่ก็ใช้ไม่ได้ ลูกปืนมันแตก ไม่ติดหมดไหม้หมดเฟืองเฟืองไหม้หมด เนี่ย เนี่ย เนี่ยขัดนะ มันต้องหมุนคล่องมันต้องปื๊ดเนี่ยขัด มันต้องเขี่ยแล้วปิ้วเลย เนี่ยเออมันต้องลื่นลื่นอย่างเงี้ย นี่นี่ลื่นอย่างเงี้ย ลื่นอย่างเงี้ยได้อันนี้ก็หลวมไปเลยไปเนี่ยนี่หลวมมันเสียงดังแต่เนี่ยมันขัดลูกปืนไหม้ ลูกปืนนี่เนี่ยลูกปืนมันจะมีลูกปืนนี้ข้างใน ลูกปืนหมอนเงี้ย เนี่ยมันมันร้อนไหม้เขาขัดมันแล้วมันเลี้ยงไม่ทัน เป็นบ่อย ปาเจโร่นะนี่เป็นบ่อย อ่ะเดี๋ยวประกอบก่อน นานละเขาก็รอแล้วมาเนี่ย โอ้โหกว่าจะหาได้ ลำบากลากเย็นเหลือเกิน ยังไงก็จะพังตรงนี้กันพังนี้โอ้โหแทบจะพลิกแผ่นดินหาห้าเกียร์สี่เกียร์หาใส่กันไม่ได้นะ ต้องดูดีครับเวลาเปลี่ยนตัวเนี้ยที่ว่าบอกเปลี่ยนตัวนี้หาเปลี่ยนหาต้องดูนะเอาอะไรที่มาใส่เป็นสี่เกียร์หรือห้าเกียร์เกียร์ของเราสี่เกียร์หรือห้าเกียร์ที่จะเปลี่ยนตัวเนี้ย แล้วอะไรที่ได้มาเป็นสี่หรือห้ามันอย่างเงี้ยดูไม่ออกถ้าใส่ประกอบอย่างเงี้ยดูไม่ออกต้องถอด ดูไม่ออกต้องถอดลิ้นขึ้นมา เนี่ย ถอดลิ้นมาปุ๊บ เนี่ยดูไม่ออกแล้วก็ดูนี้ถึงจะรู้ มันจะมีเลขบอกนี่เลขสี่นะ อันนี้เลขห้า อ่าเนี่ยสี่กับห้าไม่เหมือนกัน เราสังเกตดีๆไม่งั้นเราจะเสียเวลาเสียเที่ยวได้มีปัญหาแน่นอน ใส่ใส่มาใส่กันได้แต่มันใช้ไม่ได้มันอัตราทดรอบมันไม่ได้กัน ไฟมันจะปึ้งขึ้นมาแต่ใส่หมุนทุกอย่างเข้ากันหมดเข้าหนึ่งสองสามสี่ห้าได้หมดแต่กระตุกตึ้งช่วงเกียร์ห้ามันจะปึ้งขึ้นมาหนึ่งเจ็ดหกสามไอ้หนึ่งเจ็ดหกหกกับหนึ่งเจ็ดแปดสาม เซนเซอร์ความเร็วเอาพูดกับไออัตราทดเกียร์ห้าไม่ถูกต้อง อ่ะโอเคครับข้อมูลวันนี้ สำหรับเกียร์ ห้า เอ ห้า วี ของปาเจโร่ เดี๋ยวก็เราประกอบตัวนี้ไม่ใช่โฟร์ตัวนี้ขับสอง อ่ะได้เลิก